ไม่พูดนะจ๊ะทำหน้าบึ้งตึง กดแล้วก็ไม่พูดนั่นแหละ
กูค้างซะเนาะ
<laughs>
โอ้กูโอ้โหเฮียค้างแล้วผีบ้าเดี๋ยวเล่า
โอ้โหเพื่อนเราแบบอย่างเถื่อนอะรูปโปรไฟล์แบบไม่กล้าพูดด้วยเลยอะไม่กล้ายุ่งอะ
เฮ้ยกูลืมเอาปาร์ตี้นรกมาเออปาร์ตี้ได้สารมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวๆไปชิว
ใครเอามาใครเอาปาร์ตี้ได้สารมาไม่ใช่กูนะ
ๆเขา เข้ามา
โอ้ไม่นะกูลืมเอามา
ทำไมกูรู้สึกเริ่มไม่ค่อยเชื่อเอฟในเกมนี้เลยวะ
เฮ้ยด่านนี้
เฮ้ยกูเกลียดด่านนี้ว่ะ
กูจุกไม่เก่งมากด่านนี้กากเลย
หัวใจกูเต้นตุบๆว่ะ
กูอยู่กับต้า
จริงไหมเนี่ย
เราซ่อมไวมาก
โอเค ไปละไปไหนไม่รู้
เราซ่อมไวมาก
กำลังลงหาทางลงหาเราหรือเปล่า โอ้สเปคบาร์เกือบพลาดเป็นไงล่ะกู
ตาตา ตา
ฟิวตัวเหี้ยอะไรฟิว
กูไม่รู้กับมึงไม่ได้อยู่กับมึง
เชียด
อ๋อไอ้เหี้ย
<laughs> ดับเปอร์
ตอนนี้เอฟชอบเหมือนกันแฮกอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหมเอฟตอนนี้มันก็ชอบใช่ไหมเอฟในแฮกอ่ะ
ชินแล้วชินแล้วตอนนี้ชิน
อะไร
ไอ้ตัว
โอ้โห แล้วไอ้ใครเหี้ยใครเฟิงหมิงตัวเมื่อกี้ไว้สัตว์อย่าให้กูเจอนะ
ไ
แม่งขวางทางกูอยากจะปิ้นฉีกไอ้เหี้ย
กูแล้วเนี่ย
ไม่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 อุ้ย
กล้าลง ไปข้างล่างว่ะ
ฮิวกูฮิวกู
มันไม่เอากู
ฮีนฮีน โอ้ไอ้เหี้ยตัวนี้นี่เองที่วิ่งปิดทางกูเมื่อกี้
มันไม่เอากู
ใคร
มึงอะไรไอ้สัส
กูยังไม่เจอใครสักคนเลยเหี้ยเกมเจอมาครั้งแรกมันก็โดนแขวนแล้วไอ้สัส
เมื่อกี้มึงปั่นไฟกูใช่ไหม
ไม่ เฮ้ยตาย
ซ่อมอยู่ไหนซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ไหน
ฟิวเหยียบให้กูหน่อยฟิวเหยียบให้กูหน่อย
ซ่อมอยู่ไหนซ่อมอยู่ไหน
ทำไมกูค้างอ่ะโอ้ยเหี้ยการ์ดจอ
เฮ้ย
กรีดร้องอุ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บทำไงดีนะคนเจ็บทำไงดีนะ
ซ่อมกู
เอ๊ะทำไงได้เอ๊ะทำไง
เฮ้ยทำไงดีนะ ทำไงดีนะ
ดีนะ
ทำไงดีนะ
ดูดิท่านผู้ชมมันบูลลี่เราอะ
ทำไงดีนะ ทำไงดีนะ คนเจ็บทำไงดีนะ อุ้ยเอฟเมนไหลอ่ะเอฟ
ทำไงดีนะ
มันมามันมา
ทำไงดีนะ
มันมามันมา
มันงงมันงงมันหลอนมันหลอนเจอ72ไปหลอนเลย คนเจ็บทำไงดีนะ
มันจู้กูอยู่
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
เยอะตรงนี้มันจู้กูอยู่เพื่อน
มานี่ตามาพิวพิวทางนี้พิวมาทางนี้พิวทางนี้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  จบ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  ตาเรากู ตาแม่งหนีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรามาไล่กู ทำไม
มิตรภาพมิตรภาพไม่มีเฮ้ยเจอใครเนี่ย
เอาฟิวฝากด้วย
ไม่มันไม่ตามมาแล้วแต่มันไม่ตามมาแล้วแต่
มันตามกู
ต้ากูฮิวมึงฮิวมึงเอ๊ะกูเจ็บทำไงดีนะ
ใจเย็น กูฮิวเองกูฮิวเองไอ้สัตว์
ตามมาแล้วกูฮิวกูฮิว
ไปฮิว
มันอยู่ชั้นล่างต้า
ไอ้เหี้ยกูปั่นไฟตั้งนานไอ้เหี้ยเอฟแม่งมาหากูไอ้เด็ก
มันอยู่กับกู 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 มันอยู่กับกู
เอฟไอ้เด็กนี่
กู
อ้าวไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูรู้มึงมีตัวบังอะ
ฟิว เด็กไม่ดีหรอกเด็กไม่ดีเด็กไม่ดีเด็กไม่ดีหรอกซ่อมไฟซ่อมไฟ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่มีคนซ่อมกูมึงจำไหมพวกเด็กเฮีย
ซ่อม
มึงเด็กเฮียจริง
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ฟิวใช่ไหมเขาซ่อมฟิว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 ไปละเจอกันฟิว เพื่อนเจ็บทำไงดีนะ
เฮ้ย ไอ้นี่บอกกูเคยแรงหนึ่งว่ะกู แสดงว่าไอ้เหี้ยนี่จุก
ใคร
เฮ้ย
ฟิว
โม้มันโม้ไอ้เหี้ย
ฟิวมึงกูตันกูไอ้เหี้ย
กูจะได้ปั่น
มันเอากู
นี่มึงมาจู้กันทำไมตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยมันตามกู
ไปซ้อมตาไปซ้อมตา ตาคนเจ็บป่ะตา
ใครเจ็บไม่มี
เอาละ
ไอ้มันตามกู
กูใครล้มไม้เล่นเลยเนี่ยแถวเนี้ย กูหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลย
มันตามกู
กูก็หาไม่เจอ
มันตามกู ไอ้เด็กเหี้ย
กูพับไม้เล่นแบบกูพับไม้เล่นแบบ
ทำหาป้าเหมือนกันไอ้เหี้ย
กูหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลยเนี่ย
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูมาหากูสิ
นี่หนึ่งที
มันอยู่กับกู
ตาตาตรงมาตาวิ่งตรงมา
ไม่กูไม่เชื่อมึง
ไอ้สัตว์เอ้
เหี้ยมึงเหี้ยอยู่เหี้ยอะไรตรงนี้
ย
ฟิวมันอุดตันมันอุดตัน
ไอ้เหี้ย
ฟิว ฟิว ทำไมกูต้องมาเจอมึงด้วยเนี่ย
มึงอ่ะวิ่งมาหากูทำไม ไอ้เด็ก กูอุตส่าห์ฟังสงบสงบสงบสติใจได้ไอ้สัตว์ อุ้ย
พวกมึงปั่นไฟอยู่ปะเนี่ย
เหี้ย
ใจปั่นอยู่
ทำไมมันเอาเพื่อนเราไปแขวนไกลยังไงเอารูท ปั่นต่อ
เอ้ยมึงอย่าประมาทเพื่อนคนอื่นด้วยไอ้เหี้ยนี่เคยรักหนึ่งเลยนะ
มั่วไอ้เหี้ยมันมั่ว
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนเจ็บทำไงดีนะปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนฟิว
ไอ้เหี้ยไฟเพิ่งปั่นมึงซ่อมกูก่อน
<laughs> เนี่ย
เชี่ยกูไม่มีไม้อ่ะเพื่อน
เอาจริงนะเกมนี้
แม่ฟิวมันมีไอ้เนี่ย perk นี้ด้วย กูค้างฟิวกูค้าง ดีนะไม่ขึ้นมากดให้กด spacebar เมื่อกี้
เอาจริงนะเกมนี้กูยังไม่เห็นแผ่นไม้เลยวะ
เพื่อน
แผ่น มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
<laughs>
มันอยู่กับกู
ไม่นานนะเอฟ
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
เอฟไอเด็กเหี้ย
หยอกหยอกหยอก
เอากูซ่อมให้มึงไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
<laughs>
เพื่อนโดนอีกแล้ว
แล้วมึงจะล่อกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
กูไม่ได้ตั้งใจ มันมาเองเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอฟไม่เป็นไอ้เหี้ยจริงแม่งลากมาหาใครตายด้วย
กูลากกูจะลากทำไม
ไอ้สัตว์
เหี้ยมึงเหี้ยอยู่เหี้ยอะไรตรงนี้
แล้วมึงจะล่อกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
มันอยู่กับกู มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
เอฟไอ้เด็กเหี้ย
กูโดนอะ โอ้โหพวกมึงแม่งเด็กเหี้ยจริงอะ อุ้ย
ล้มไม่ใช่เด็กเหี้ย
เอ้าดูดิ ทุกคน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนบูบี้คนเดียวเลยสัตว์
โอ้โหห้องวีเลยอ่ะ
โอ้ด่านเหี้ยเนี่ยกูจะหาเครื่องปั่นไฟเจอ
ดู เครื่องห้องวีเลย
อุ้ยห้องวีวะน่ะ
ใช่
ไอ้สัตว์มันเอากูอีกแล้ว
ตามมาตา ตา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 
ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ตามาก่อน
อยู่กับกูอยู่กับกู
มันไม่รู้เอฟ
หิวหิวหิวเลยหิวเลยหิวเลย
ปั่นไฟน่ะ
จะดีเหรอ
ใช่ใช่
เอฟมึงเปิดหีบเท่านี้ก็ได้นะเว้ย
ได้ได้
เอฟ
<laughs> ยังไม่ข่าว พ่อมึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงตายไปซะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ย
ที่มึงเป็นเด็กเหี้ยจริงบิว ไม่บอกกูไปหาของ ไอ้เหี้ยมึงเป็นเด็กเหี้ยจริง
ไฟไม่ต้องให้ไอ้เหี้ยไฟอ่ะ
แม่งลงไม้ตอนแรกกูเลยแม่งลงไม้ตอนกู
มันทำกูอะ
ดิ
บิวมันบอก
กูทำมึงตรงไหน
เรื่องฆาตกรมาบอกกูไปหาของไอ้เหี้ยตัวเองเอไปนั่นเหรอ
ไม่ตอนกูบอกมันไปหาของมันยังไม่มีฆาตกรมาไงเพื่อน
กูจะได้ปั่นไฟไหมเนี่ยกูถามจริง
มันเป็น <laughs> มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
กูมาตั้งไกลมึงก็ยังลากกูมา
กูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกู
กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
แม่ กูหนีมาตั้งไกลก็เสือกวิ่งอ้อมทางนี้
กูตาย กูตายเลย
ตาย
ใช่เด็กเหี้ย
ตาย
เฮ้ยสัตว์เลย
เหี้ยไม่พวกมึงมาช่วยกูอ่ะ
ไอ้เด็กเหี้ย
ว้า
โอ้โห
เออ
เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวหรอ
อยู่ไปก็ไม่รอดมึงอะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอฟฟี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ